สวัสดีครับ ผมนายสกายอิลกับเกม Transformers Way of Excellence ภาคเกมภาคสี่และอีกเกมนี้เกมแรกด้วยที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะผมในหมู่หมู่เกม Transformers เกมนี้ต้องใช้ต้องขอประทานโทษด้วยว่าต้องเจอตัวนี้อุ้มด้วย mission ไม่คุณได้กันล็อกเองครับตัวนี้ ผมเพิ่งได้จากกันล็อกเองครับ หนึ่งหนึ่งเสริมเป็นตัวกัน การล็อก ซิดหนึ่งในไอโรบอทไม่อาจไม่ได้ครับต้องให้ห้าสิบอันเนี่ยโห ออติมัสหนึ่งเวอร์ชันหนึ่ง ออติมัสเวอร์ชันสอง ไม่ได้กดดิน นี่วะนี่ไง อาวุธโปรด อาวุธโปรดมันต้องอยู่ของโปรด อืม เยี่ยม อืม ไอสัตว์นี่ไปเหี้ย ภารกิจคือ เมดดิคิวโอ้โหใช้มีดซะด้วยประชิด กี่ตัววะเดี๋ยว กี่ตัววะ แปดตัวคือคนนี้ง่ายหน่อย เอาละครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเล่นให้ เอียง ไปซ้ายไปขวาเอียงทางไหนก็ได้เอียงนี้ซ้ายอันนี้ขวา ปุ่มยิงกดค้าง แปลงร่างกัน ไปไหน สามแล้วสาม สี่แล้วสี่แล้ว เออ สองลูกเลยเฮ้ย ไม่ทำไมเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยหืม อืมไม่สับไม่ได้เลย ประชิด เดี๋ยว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  ไปแหละ ทางดีที่สุดคือหนีครับเวนแม่งไม่ได้ดูกล้องเลยหาย เราจะทำภารกิจสำเร็จให้ทำการหนีทันทีครับเวลาอยู่ข้างบน ตรงนี้ แม่งไม่ได้ดูกล้องเลยหาย ขอประทานโทษด้วยครับเพราะเนี่ยเกมนี้ต้องใช้ความเอียงโอ้ ห้ามไปบนรถเนี่ยให้กดปุ่มค้างปุ่มนี้ปุ่มกระโดดครับ ปุ่มปืนก็ต้องกดค้างด้วยเช่นกันเอาเฮ้ยโดนระเบิดเฮีย โอ้ฟันทีนี้ยิงดีดิสัตว์ ไอ้เหี้ย What the heck ยิงทีดิสัตว์ยิงทีดิ หน้าด้วย ไอ้เหี้ยเค ไอ้แม่งเย็ด แสบมันด่าเลย Mission complete คิวสิบอันนี้ง่าย คิวสิบตัว เฮ้ยใครตรงไหนวะ อ้าวหมด เฮียเวนเอ้ยหมดอีก เวนแม่งไม่ได้ทำการชาร์จหรือไงวะข่วยเอ้ยแม่ง ผู้ขอประทานโทษด้วยที่ด่า ไอสัตว์แม่ง เสือกหมดเชี่ยอะไรตอนนี้วะหายโอเค สัตว์สองหมื่นนี้อ่ะ หมื่นสอง นะให้กูจะไปทำไมเนี่ย เสีย character การล็อก ว้าข้าง กันล็อกว่าข้างเอาสัตว์ที่หอยเกีย นี่ get wolf go อันนี้คือเจนโกนะครับ ให้เราสามารถสุ่มได้อันนี้ผมสุ่มห้าอัน แล้วกันเลื่อนไป เดี๋ยวได้ จริงเชี่ยเนี่ยไม่เห็นเลย หนึ่ง สาม อืมปืนนี่สัตว์บอกมัน ขวานอีก เราชัดกัน ครูฟ กลับละ อิสัตบาเลยเฮีย ขายกดปุ่มนี้เพื่อขายครับได้ได้ของด้วย กดเย็ด อืม sell sell ไปเลย กดเย็ด อีกปุ่มหนึ่งคือปุ่มใช้ปุ่มนี้ ปุ่มปุ่มหนึ่งคือปุ่มใช้ sell เย็ด ดาบ อืม ใช้แม่งเลยเพราะยังไม่มีเอ้ยสัตว์ กดเหี้ยอะไรเนี่ย เรียบร้อยทำการล็อกไปที่เรียบร้อยแล้ว มีปืนอีกหนึ่งกระบอกไอ้สัตว์ เกรดทีหนึ่ง เกรดทีหนึ่ง มีเอ็มหนึ่งเลยสัตว์ ของเขิงไม่เห็นมีสัตว์ อืมใช้ตัวนี้แหละ จะไปใช้กันล็อกนะครับ มิชชั่น ตัวเฮียอะไรเนี่ยไอตัวเฮียอะไรเนี่ยสัตว์ออปติมัสเท็กซัสหนึ่ง เวนเอ้ยปาไปหนึ่งนาทีเลย อ่า เล่นต่อกัน เก็บเอนเดอร์จอนพาแปดอันครับ มาครับแป้ง ยิงรัวสัตว์ ไหนมึงอยู่ไหนสัตว์ อืม หาข้อมึงเหรอ อือเคยอีกเหี้ย โอ้ยเหี้ยอือ เหี้ยเคยข้าม โอ้โหเหี้ย โกยทะโยมโกยทะโยม ได้สุดขีดไปเลยโอ้ยเช็ดเท่โดนกลับระเบิดไอ้สัส โอ้โห อื้อหือ ไปดีกว่า
เหยียดเข้
คลิปนี้แม่งปาไปหลายนาทีเลยนี่คือคลิปวิดีโอที่มากที่สุดในประวัติการของผมครับ โอ้โห ไอแมงเย็ดอืม คลิปนี้เป็นคลิปที่วิดีโอที่มากที่สุดครับ แม่ง bye bye ครับ bye bye สวัสดีครับ
กูลอก